ด้านนางเอกสาวลูกครึ่งมารี เบิร์นเนอร์ที่ออกตัวว่าช่วงที่ไม่มีงานอ้วนขึ้นถึง 8 กิโลกรัมทำให้ตอนนี้ต้องรีดน้ำหนักเพื่อให้กลับมาหุ่นเพรียวดังเดิม พร้อมสยบข่าวเมาส์เรื่องที่ผู้ใหญ่ไม่ป้อนงานเพราะข่าวฉาวเยอะ โดยล่าสุดก็มีภาพจูจุ๊บปากสาวหล่อที่เจ้าตัวบอกว่าเป็นเพื่อนสนิทค่ะ
เพื่อนเป็นทอมเยอะก็เลยมีข่าวกับทอมเยอะทำไงได้ล่ะก็เป็นอะไรที่แบบเฮ้ยเราไปกับเพื่อนๆเราไปสนุกของเราเราก็แค่ไม่ได้สังเกตว่าเอ้ยมันมีคนจับจ้องที่จะจับผิดเรา ซึ่งบางทีภาพออกไปยังไงอ่ะคนมันก็ต้องมองเป็นแบบตามภาพอยู่แล้ว คือเราพูดอะไรไปมันก็ไม่เป็นประโยชน์อะไรหรอกค่ะ ก็ขอไม่พูดดีกว่าผู้ใหญ่เข้าใจแต่เขาจะเตือนในแง่ที่แบบว่า เตือนว่าถ้าเกิดภาพแบบนี้ออกไปอย่างเงี้ย คนเขาจะมองว่ายังไง แล้วการตอบรับของเรามันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ย คือมันเป็นห่วงว่า เราจะมีการตอบรับที่ไม่ดีมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ส่วนฝีมือการแสดงที่โดนคอมเมนต์ว่าเข้าไม่ถึงบทบาทและพูดสำเนียงเหน่อสาวมารีก็พร้อมปรับปรุงและพัฒนาฝีมือเต็มที่ โดยไม่เก็บมาเป็นเรื่องเครียดให้กังวลใจค่ะ